มื้อนี้พามาตัดกล้วยคือเก่าจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเฮาจ้ะ พ่อใหญ่ชัยแต่งใบให้อยู่ ก็มีผลผลิตออกเรื่อยๆ พี่น้อง ก็น่าปลูกเพิ่มอยู่จ้ะ ให้มันได้ออกจักเดือนละ 10 เครือนี่ก็พออยู่แล้วพี่น้อง ขายก็เครือละ 200
เครือหนึ่งนี่บ่
<laughs> 10 เครือก็ 2,000 เนาะ เว้าต่ำๆ ไว้นะพ่อใหญ่ชัย
มันประมาณ 10 หวีบ่
เออ ประมาณ 10 หวี
ตัวนี้บ่
แม่นจ้ะ ตัวนั้นละที่จะตัด เครือนี้แก่พี่น้อง 10 เครือก็ 2,000 เดือนละ 2,000 ก็ยังไคเด้พี่น้อง มันบ่ได้ใส่หว่านใส่ยากล้วย
ก็เลยเอามีดโต้มาวันนี้
ใส่มีดบาง ถ่ายไกลๆ บ่ได้ฮับซอยเด้นี่ ฮับได้อยู่บ่ เครือบ่ใหญ่ดอก มันก็สิมีผลผลิตหมุนเวียนออกเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง ตัวออกปีนี่ก็มี ปลูกใหม่ทั้งพุ้นก็เสริมๆ กันไปจ้ะ ต้นใหญ่สมบูรณ์ดี เครือนี่ถึง 10 บ่บุนี่ คือสิบ่ถึงดอก คือ มันบ่ยาวคือหมู่ แต่ว่ามันหวีใหญ่ ถ้าหวีใหญ่เฮาก็ขายได้ราคาขึ้นอีกพี่น้อง เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นสั่งเป็นกิโล มันก็ได้น้ำหนัก เฮาเอาออกเป็นหวีเป็นหวีแล้วก็ขายเป็นกิโลจ้ะ กิโลละ 14 บาท เพิ่นให้ช่วงนี้
แบกเกี่ยวมาเนาะ
ลืมเอามีดอีโต้มา ได้ใส่มีดบางตัดกล้วย
เดี๋ยวค่อยสิยกออกไปให้ชม
เอาออกมาทางพี้เลย ได้บ่ ปลูกห่างๆ มันจั่งสิกอใหญ่เนาะ
ปี
เออ ปีนี้ 10 หวีอยู่ดอกนี่พี่น้อง
คิดว่าน่าจะถึง 12
12 12
ก็ใกล้เคียงกับปี 13
ราคาทางระยองเพิ่นคอมเมนต์มา หวีส่ำกล้วยเฮานี่ เขาเจ้าขายหวีละ 40 50 บาทเด้พ่อใหญ่ไช เพิ่นว่าเฮาขายถูกอยู่ว่าซั่น
ขายถูกก็ขายนำบ้านๆ ขายแพงก็บ่ได้
กล้วยนี่ บ้านเฮานี่ ราคาส่ำนี่ก็ถือว่าได้ดีแล้วจ้ะ ขายนำบ้านเฮา หวีละ 25 บาทพี่น้อง หวีละ
นี่สิไปบ่มใส่ข้าวสาก
ตัวนี้บ่ได้ขายดอก สิเอาไปใส่บุญข้าวสากพี่น้อง วันที่ 21 กันยา เป็นบุญข้าวสาก
แต่งใบให้มันแน่
งานไหว้
ตัดออกนำ
บรรพบุรุษเฮา แต่งใบแต่งหน่อออกให้เรื่อยๆ ตัดลูกมันออกเนาะพ่อใหญ่ไช เบิ่งต้นมันพี่น้อง ต้นใหญ่ส่ำพ่อใหญ่ไชพุ้นได้ ต้นกล้วย ใหญ่คักแน่ ต้นใหญ่ก็เครือใหญ่ มันเป็นดินถมใหม่มันก็เลยงาม เฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอิหยังดอก มีคนถามอยู่ว่าเจ้าได้ใส่ปุ๋ยบ่ว่าซั่น ก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง
ใส่แกลบดำทีเดียว
กับปีต่อไปก็บ่แน่เนาะพ่อใหญ่ไชเนาะ มันอาจสิจืดไป เฮาก็จั่งค่อยให้ปุ๋ยคอก ให้น้ำหมักไปซั่นนะพี่น้อง เฮาก็สังเกตเอากล้วยเฮา ปีนี้มันยังสมบูรณ์ดีอยู่จ้ะ
ชุดนี้มันได้ห้าเครืออยู่บ่
ห้าเครือ
สีสูสีสูสีกัน
เออ
ตัวแรก
ไปบ่มขายก็ลงเฟซขายก็ง่ายอยู่พี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นก็มาเอา ลางคนเพิ่นก็มาเอาไปขายต่อ ต้นที่มันออกเครือแล้ว เพิ่นว่าบ่ให้แต่งให้ตัดเด้เนาะ แม่นบ่ แต่งแต่ต้น
ตัดแต่ใบแห้ง กาบแห้ง
เอาแต่ต้น เอาแต่ใบที่มันแห้ง มันหักลงนะพี่น้อง
ถ้ามันหักลง
มันหักลง เฮาก็จั่งเอาออก
แต่งกาบ
มันบ่
กาบอ้า
ค่อยอันนี้ปานใดดอก กล้วย 10 ปีขึ้นไปพู้นมันจั่งเริ่มเป็นพายพี่น้อง เริ่มตายพาย มันขาดน้ำขาดปุ๋ยแล้ว มันก็มีแนวมารบกวนล่ะ
ตัวนี้ก็ใกล้แล้ว
ต้นอยู่ข้างบ้านนั้นอายุจักปีแล้วเนาะ 15 ปีละ เริ่มเป็นพายพี่น้อง ข้อยเอาผงซักผ้านี่ล่ะ ไปซักผ้าอยู่หั้น ซักใส่หลายรอบอยู่ มันก็คือจั่งสภาพมันดีขึ้นพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ก็บ่ทันได้แก้ได้ 100% ดอก แต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง มันออกเครือมาให้อีกเสย ปลูกห่างๆ ไว้ ต้นก็ใหญ่ดี มันก็จอดกันคือเก่าพี่น้อง พี้ทางพี้บ่ทันตัดปลีอยู่ ตัวนี้บ่แม่นพอตัดแล้วบ่เฒ่า
เออ พอแล้ว ตัด
ปลีก็บักใหญ่มัน ปลีก็เอาไปฝากผู้เฒ่าเพิ่นหมกไก่หมกกินพี่น้อง บ่ได้ขายดอก บางสวนเพิ่นได้ขาย ปลีกล้วยก็ได้ ปลีละ 20 พุ้นได้ใหญ่ๆ จั่งซี้ เออ ลูกสาวข้อยนำมา <laughs> แงวๆ มาแล้วพุ้น
เห็นบ่ล่ะ
เออ
มาทันอยู่บ่
ผู้ที่อยากได้หน่ออยากได้หยังมันก็ส่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่รับเลย เพิ่นบ่รับแนวสดๆ ก็ให้สถานการณ์มันเบาบางลงก่อน ผู้ใดอยากได้หยังก็จั่งสิคอยทยอยส่งให้พี่น้องเฮา
ตัดถึงบ่ล่ะ
ถึงบ่ บ่แม่นสิ 10 หวีอยู่บ่เครือนี่ก็ได้
บ่ถึง
ตัดบ่ถึงจ้อย ต้องหาแนวมาง่อย
ตัวนั้นต้นใหญ่เติบเด้ หังบ่หลาย แต่ว่าหน่วยงามงาม หน่วยใหญ่คัก
เครือนั่นบ่
เออ บ่หลายหวีเด้ บ่มันแปลก แต่ว่าหน่วยขนาดเลย หน่วยงามคัก
ช่วงแล้งหมู่เฮาหดน้ำให้นำเด้พี่น้องนี่ เพราะว่าต่อน้ำนี่หม่องป่าโคกๆ นี่มันก็สิมีสปริงเกอร์อยู่ ปลูกใส่หดต้นไม้ นี่จ้ะ แถวนี้ แถวนี้สิเป็นระบบน้ำ ปลูกบักไฟ ปลูกบักลิ้นจี่ไว้แถวนี้พี่น้อง ปลูกเป็นไม้ผลไว้ ก็หดน้ำ กล้วยมันก็ได้กินเองมันจ้ะ มันซุ่ม ว่าแต่มีน้ำหด พี่น้อง ไผปลูกกะเครือใหญ่คือกันล่ะ คิดว่า
สิต่อกันหลายเครืออยู่
เออ
แม่หน่วยนั่นแหม
พยายามปลูกเพิ่มให้มันได้ผลผลิตออกเดือนละ 10 เครือ พ่อใหญ่ไส้ <laughs> เฮาสิมีรายได้จากกล้วยเดือนละ 2,000
10 เครือบ่
เออ 10 เครือ
พุ้นเด้
พุ้นเด้พี่น้อง
กำลังปลูก
พุ้นเอเล่อยู่ทางนี้ เอเล่เพิ่นว่า <laughs> เริ่มงามแล้วจ้ะ ทางนี้ก็ได้
ตัวนี้ 13 เครือนี่
ถ้าได้ออกมันก็ออกต่อๆ กันเลยล่ะพี่น้อง นี่ 13 หวี ไล่เอาเลยหวี ถ้าใหญ่ๆ จั่งซี้หวีละ 25 บาท ได้อยู่แล้วเครือละ 200 กว่าบาทพี่น้อง
พุ้นลูกสาวเพิ่น พุ้นควักๆ
เออ สำหรับ
เหมียว เหมียว เหมียว
ข้อยก็ 200 ก็ว่าได้หลายเลยล่ะพี่น้อง
เหมียว เหมียว
200 250 ต่อเครือนี่
ใช่ล่ะ
ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเลยจ้ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาตัดกล้วย มาเว้าเรื่องกล้วยๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง ขายง่าย บ่ได้ดูแลอิหยังดอก มาตัดแล้วก็ตัดใบมันออกแค่นี้ล่ะจ้ะ อุ้ย พ่อใหญ่ไส้ฮังแตนใหญ่ ไคตั๋วบ่ตอดหน้าว่าหั่น
เออ ท่วงอยู่เด้ตอนนั้น
บ่
เออ มันลืม
แตนโตคือตอเลยได๋ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เอาลาท่านผู้ชมก่อน ไปแช่กล้วยก่อนบ่ ฝนย้อยแล้ว เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ
มา